ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้สมการเชิงเส้นด้วย Machine Learning นะครับ อันนี้อยากจะให้ดูเบื้องต้นของ Machine Learning ก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นการเขียนโปรแกรมโดยปกติทั่วไปนะครับ เราจะใส่กฎเข้าไป กฎหรือเงื่อนไขนะครับ เช่น ถ้าใช่ไหมครับ เป็น if แล้วก็เป็น else ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้คำตอบ เช่น ถ้าความเร็วมากกว่า 4น้อยกว่า 4 เป็นการเดิน ถ้ามากกว่านั้นคือการวิ่ง หรือว่าถ้าเกิดมีคำตอบอื่นๆเข้าไป ก็จะใส่เงื่อนไขเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการเขียนโปรแกรมแบบปกติทั่วไป ที่จะต่างจากของแบบ Machine Learning นะครับ โปรแกรมแบบปกติทั่วไปเราจะใส่กฎพร้อมกับข้อมูล เพื่อที่จะไปถามว่ามันเข้าเงื่อนไขใด และเราก็จะได้คำตอบ ตัว Machine Learning ไม่ใช่แค่การใส่กฎนะครับ ตัว Machine Learning จะเป็นการเอาคำตอบ ใส่เข้าไปพร้อมกับข้อมูล เพื่อให้ Machine Learning เนี่ยทำการเรียนรู้และก็สร้างกฎขึ้นมาให้กับเรา กฎที่ได้นั้นเราจะเรียกว่าเป็นกฎที่ถูกสร้างจาก Machine Learning ก็จะถูกนำไปใช้งานนะครับ เป็นโมเดลตัวหนึ่ง วันนี้เราจะสร้างกฎโดย Machine Learning นะครับ เพื่อที่จะหาค่า x y และก็ z นะครับ แก้สมการเชิงเส้น 3 ตัวแปร โดยมีทั้งหมด 3 สมการนะฮะลองมาดูว่าตัว Machine Learning เนี่ยจะแก้สมการตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ผมใช้ VS Code ในการเขียนโปรแกรมในครั้งนี้นะครับ โดยใน VS Code นี่ก็ติดตั้งตัว Jupyter Notebook เรียบร้อยแล้วนะครับ Python ที่ใช้จะเป็นติดตั้งเป็นเวอร์ชันตัว 3.88 นะครับ เลือก Compiler ที่มุมขวาบนนะครับ จากนั้น import library ที่จำเป็นนะครับก็คือ Keras นั่นเองนะฮะทีนี้ข้อมูลในการนำเข้าของเรานะครับ ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร x y และก็ z ทีละสมการนะครับ ในสมการที่ 1 สัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ 1 หน้า y คือ 1 หน้า z ก็คือ 1 นะครับ และสมการที่ 2 ก็คือ 1 2 0 สมการที่ 3 คือ 2 0 และก็ 1 นะครับ ก็คือ x เป็น 2 y เป็น 0 แล้วก็ z เท่ากับ 1 ข้อมูลที่สร้างใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบ list นะครับ เมื่อใส่ input ครบเรียบร้อยทุกสมการแล้วนะครับ ทีนี้คำตอบที่ต้องการของเราก็จะใส่เป็น list เช่นเดียวกันนะครับ ได้มาจากคำตอบของแต่ละสมการก็คือ 6 5 และก็ 5 นะครับ แถวแรกคือสมการแรกนะครับคำตอบก็คือตัวแรกสมการที่ 2 และก็สมการที่3นะนั่นก็คือเราจะเอาข้อมูลกับคำตอบใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ตัว Machine Learning ได้สร้างกฎขึ้นมาให้ จากนั้นทำการสร้างโมเดลโดย framework ของ Keras นะครับ ด้วยคำสั่งดังนี้นะตัว framework ก็จะใช้งานง่ายนะครับ เราเรียกใช้ผ่านคำสั่งไม่กี่บรรทัดก็จะสร้างได้แล้ว Unit 1 ก็คือเราสร้าง 1 ชั้นครับ แล้วก็ตัว Input ที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย จะมีไซส์ก็คือเป็น 3 Input นะครับ เราป้อน x y z เข้าไป หลังจากเซตชั้นเซตตัว Input เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาตั้งตัว Optimizer นะครับ ว่าเราจะใช้ Optimizer ตัวไหน ซึ่งถ้าเป็น Linear นี่ก็แนะนำให้เป็นตัว sgd นะครับ sgd ก็จะลู่ลงเข้าหาคำตอบที่เป็นเชิงเส้นได้ดีนะครับ ใช้ Optimizer เป็น sgd จริงๆก็มีหลายตัวนะครับ สามารถจะทดลองตัวอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วน loss function นะครับ จะใช้เป็นตัว mean square error นะครับ ก่อนที่จะเทรนโมเดลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว input ของเราสักนิดหนึ่งนะครับ ตัว inp ก็คือเป็น input ที่เป็นข้อมูล ส่วน ns คือคำตอบ inp ของเราเป็นชนิด list นะครับ จริงๆก็ใช้ได้หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tuple หรือว่าเป็น numpy array ก็ได้นะครับถ้าเป็นตัว answer ก็จะเป็น list ขนาด 1 แถวแล้วก็ 3 หลักนะแค่หากเราต้องการที่จะดูโครงสร้างของโมเดลที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะต้องมี import เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ตามคำสั่งเลยนะครับ ใช้คำสั่ง plot model เพื่อแสดงโครงสร้างของตัวโมเดลที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ทดลองรันดูก็จะแสดงโครงสร้างออกมา ซึ่งหากเราต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปใน option นะครับ นี้ก็จะมีแสดงชื่อแสดงขนาดแสดงชนิดของข้อมูลครับเดี๋ยวขอเลือกเป็นแสดงไซส์นะครับ ก็จะเป็น input อยู่ 3 นะครับ แล้วก็ output อยู่ 1 นะครับ มีอยู่ 1 ชั้น ทดลอง train นะครับ โดยใช้คำสั่ง model.fit เลือกตัวนำเข้าเป็น input และคำตอบ จากนั้นกำหนดรอบครับ ว่าต้องการให้ train กี่รอบ เราจะทดสอบที่ 500 รอบก่อนนะครับ เมื่อทำการรันแล้วก็จะแสดงค่า loss ที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อครบ 500 รอบนะครับ ตอนนี้ loss ของเราอยู่ที่ 0.05 ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ loss ลองทดสอบกับค่า x y z ว่าจะได้ตามผลเฉลยของสมการหรือเปล่านะครับ โดยถ้า x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 1 z เท่ากับ 1 แล้วก็ผลเฉลยก็คือเลข 6 นะเราจะใช้คำสั่ง model.predict นะครับ อันนี้จะเก็บไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อว่า predict แล้วกันนะครับ model.predict แล้วก็ใส่ input เป็น 3 ค่านะครับ ก็คือเป็น x y z นั่นเองนะครับมาลองพิมพ์คำตอบออกมาดูนะครับ ว่าจะได้เลข 6 หรือเปล่าลองกดรันแล้ว error นะครับ เหมือนกับว่ามิติที่เราสร้างแล้วก็ตัวที่เราใส่เข้าไป predict เนี่ยไม่เท่ากัน ก็ต้องลองใส่ตัว bucket เพิ่มนะครับ โอเค จากค่าเฉลยคือเลข 6 นะครับ เราได้ 5.66 ก็ถือว่าใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราอาจจะต้องทำการ training เพิ่มเติมจำนวนรอบเข้าไปนะครับ อาจจะมีการปรับแต่งอะไรให้มันดีขึ้นนะ นี่ก็ลองทดสอบสมการอื่นนะครับ ในสมการที่ 2 ได้คำตอบคือ 5.15 ซึ่งผลเฉลยก็คือเลข 5 เฉยๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป train ใหม่เลยแล้วกันนะครับ ผมจะปรับจำนวนรอบเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 นะครับ จาก 500 ค่า loss ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะโอเค ครบ 1,000 รอบนะครับ ไปเรื่อยเราน้อยลง ประมาณ 0.0005 นะฮะ ทีนี้ลองมาทดสอบกับค่า x y z จากผลเฉลยเป็นเลข 5 นะครับ เราหาได้ 5.015 ก็ถือว่าใกล้เคียงมากขึ้นนะครับ ในสมการที่ 2 5.015 ก็ใกล้เคียงเช่นกันครับ ในสมการที่ 3 x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 1 แล้วก็ z เท่ากับ 1 คำตอบก็ใกล้เคียงเลข 6 นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ตัว Machine Learning นะครับ ที่เป็น Keras Framework ในการหาตัวสมการ 3 ตัวแปรนะครับ ถ้าเราอยากรู้ตัวไหนก็แทนตัวอื่นเป็นเลข 0 แล้วก็แทนตัวที่ต้องการเป็นเลข 1 นะครับ ซึ่งค่าที่ได้ก็อาจจะไม่ตรงตามสมการจริง แต่ก็พอที่จะแก้ได้นะครับ ไงลองไปทดลองกับตัว Optimizer อื่นๆ หรือว่าลองปรับแต่งรอบให้มันสูงขึ้นก็ได้ครับ